สวัสดีครับแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยทุกคนทุกท่านครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงความคืบหน้านะครับสำหรับทีมชาติไทย นะครับที่จะ แข่งฟุตบอลฟีฟ่าเดย์นัดที่สองนะครับในการ ทัวร์ยุโรป หลายคนก็ทราบผลการแข่งขันมาแล้วครับสำหรับทีมชาติไทยนะ นัดแรกที่อุ่นเครื่อง ที่ยุโรปพบกับทีมชาติจอร์เจียนะครับเราก็ แพ้ไปถึงแปดประตูต่อศูนย์นะครับนับเป็นประวัติศาสตร์ นะครับ อีกนัดหนึ่งเลยทีเดียวนะครับที่ทีมชาติไทยนี่แพ้ย่อยยับถึงแปดประตูต่อศูนย์นะครับ อีกหนึ่งลูกเท่านั้นก็จะเทียบสถิติแพ้ตลอดกาลนะครับแพ้เยอะที่สุดนะครับ ให้กับทีมสหราชอาณาจักรนะครับ ขณะเดียวกันนะครับจอร์เจียก็ถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับในการยิงเยอะที่สุดนะครับ นะครับ โดยเป็นสถิติใหม่นะครับเคยยิงเยอะสุดนี่ เจ็ดศูนย์ นะครับ นะ แล้วก็สามารถทำสถิติใหม่โดยการชนะทีมชาติไทยของเรานะครับ ก็ ทีมชาติไทยของเราตอนนี้ก็ได้ลงซ้อมนะครับ ที่เอสโตเนียแล้วนะครับก็มีการ เดินทางที่ลำบากนะครับตามข่าวสารที่ได้ฟังมาเนี่ยนะครับ ค่อนข้างเดินทางยาวนานเหลือเกินแล้วก็อากาศที่เอสโตเนียเนี่ยจะ หนาวกว่าที่จอร์เจียนะครับ ที่จอร์เจียนี่ยังมีอุณหภูมิที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง องศาแต่ว่าที่นี่นี่ อุณหภูมิที่หลักหลักเดียวนะครับก็คือ เจ็ดถึงแปด องศานะครับ แต่สำหรับ อตอนนี้ก็ความพร้อมก็มีเยอะขึ้นนะครับโดยเฉพาะ ถุงมือนะครับ อุปกรณ์ที่ กันหนาวเวลาซ้อมนะครับ ก็ทีมชาติไทยนะครับในนัดนี้นี่ก็มีความ มุ่งมั่นมากนะครับที่จะกอบกู้ศักดิ์ศรีนะครับ แล้วก็ให้ลืม ฟุตบอลที่แข่งไปนะครับ แต่ว่าก็คงจะไม่ลืมนะครับ อีกยาวนานนะครับสถิตินี้ก็จะพูดกันถึงยาวนานเลยทีเดียวนะครับ หนทางเดียวที่จะพอให้แฟนบอลนะครับเป็นของขวัญนะก็คือทำผลงานให้ดีนะครับ ใน การเจอกับเอสโตเนียในวันอังคารที่ สิบเจ็ด นะครับก็คือพรุ่งนี้นะครับ ในเวลาห้าทุ่มนะครับสำหรับ ผมนะครับแล้วก็แฟนบอลนี่ก็ตั้งหน้าตั้งตาเอาใจช่วยเหมือนเดิมนะครับสำหรับนักเตะชุดนี้นะครับ ก็คือ คิดว่าน่าจะเข้าขากันมากขึ้นนะครับสำหรับทางฝากฝั่งเอสโตเนียนะครับ ก็ ผลงานของเอสโตเนียนี่ไม่ค่อยดีนะครับนะ เจ็ดนัดหลังสุดนี่ แพ้ไปถึงหกนะครับเสมอหนึ่งนะครับแต่ก็ เข้าใจได้นะครับว่าแพ้ทีมอย่าง สวีเดนเบลเยียมอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นทีม ในยุโรปนะครับ ถ้าพูดถึงว่าระดับของทีมชาติไทยนะสมมติว่าถ้าทีมชาติไทยมาอยู่ในยุโรปเนี่ยจะอยู่ประมาณไหนก็ประมาณนี้ครับประมาณทีม เอสโตเนียประมาณ ตามมุมมองของผมนะครับ อาเซอร์ไบจานอะไรประมาณนี้นะครับ เอาไปที่สถิตินะครับการเจอกันนะครับ เจอกันมาเหมือนกันนะครับเอสโตเนียกับทีมชาติไทยนี่เจอกันมาสองครั้งนะครับในศึกฟุตบอล Kings Cup นะครับที่ทีมชาติไทยเชิญมาครับเมื่อปี สองพัน นะครับ ไทยชนะเอสโตเนีย สองหนึ่ง นะครับแล้วก็อีกครั้งก็คือปี สองพันสี่ ทีมชาติไทยเสมอเอสโตเนียก่อน ชนะจุดโทษ สี่ ประตูต่อ สาม นะครับ ก็เป็นการแข่งในบ้านนะครับ ก็คือถ้าพูดแบบ ฟุตบอลที่สูสีกันมากนี่ก็คือบ้านใครบ้านมันนะครับ ในครั้งนี้เราไปใน ถิ่นของเอสโตเนียแล้วก็สภาพอากาศของเขาเนี่ยได้เปรียบเรานะครับ ก่อนหน้านี้นะครับหลังจากที่ ทีมชาติไทยนี่แพ้จอร์เจียมานี่ แปดศูนย์ นะครับเอสโตเนีย ได้ยินแบบนั้นนะครับก็ขอยิงสัก สามศูนย์ ครับมีความตั้งใจว่าขอยิงไม่ต่ำกว่าสามเม็ดนะอยากชนะบ้างเหมือนกันนะครับ ก็มาคอยดูกันครับว่าทีมที่ แพ้ย่อยยับนะ มาถึงแปดประตูต่อศูนย์อย่างทีมชาติไทยของเราเนี่ยนะครับ กับทีมที่ไม่ชนะใครมาเจ็ดนัดนี่ใครจะ ปลดล็อกก่อนกันนะครับนะ แต่ผมก็ขอฟันธงอยากให้ทีมชาติไทยนะครับ เป็นของขวัญอย่างน้อยก็ให้แฟนบอลนะครับที่เดินทางเข้าไปเชียร์นะครับ โดยนัดที่เราแพ้เนี่ยนะครับ กล้องแพนไปที่แฟนบอลครับ ผมก็รู้สึก เห็นใจนะครับโอ้โหแบบ ก็ แฟนบอลเนี่ยหลายคนนะครับ ไปเชียร์ที่สนามเลยนะครับ ก็เอออย่างน้อยยิงประตูปลอบใจสักลูกก็เกือบได้นะครับไม่ได้ครับโอ้เสียดายมากครับ ไม่เป็นไรครับนัดนี้ครับทีมชาติไทยเรานะครับ ขอหน่อยครับนะ ทำผลงาน จะแพ้อะไรก็ช่างแต่ว่าทรงบอลนะครับ ให้มันดีขึ้นนะครับให้มันดีขึ้นผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับ น่าจะรู้แล้วก็คงจะพูดปลุกใจให้มันฮึกเหิมอยู่แล้วนะครับคิดว่าน่าจะมีการพูดการคุย จิตวิทยากันอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ก็ปิดท้ายไปด้วยพาชมสนามฟุตบอลนะครับ ที่จะเตะกันในวันพรุ่งนี้ครับ เป็นสนาม เหย้าของทีมชาติเอสโตเนียครับ ขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ